สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับรายการ Where is วัด วัด กับช่อง Where is Where Where Channel ครับ อี พี นี้ทางรายการของเราขอแนะนำวัดศรีดอนมูลที่ตั้งอยู่อำเภอสารภี ที่มีพระเกจิชื่อดัง ชื่อว่าท่านครูบาน้อย เตชะปัญโญ ที่เป็นเจ้าอาวาสณวัดศรีดอนมูลในขณะนี้ครับ วัดศรีดอนมูล ตั้งอยู่ที่เลขที่ ห้าสิบแปด หมู่ แปด ตำบลชมพู อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ครับ ประวัติบะเกาเล่ากันมาว่า ความเดิม วัดศรีดอนมูลแห่งนี้ ชื่อเก่าว่าวัดกลกึ่ง บ่ได้มีหลักฐานปรากฏว่าสร้างขึ้นเมื่อใด เนื่องจากสมัยก่อนสมัยเก่า มีฝูงจ้างเข้ามาหาอาหาร และได้ใช้งางัดพระพุทธรูปที่อยู่ในบริเวณวัดมากมาย จนหน้าคว่ำลงฐานพระยกขึ้นจึงเรียกขานกันไปว่าวัดกลกึ่งตามภาษาล้านนา แต่สันนิษฐานกันว่าสร้างในสมัยพระเจ้าติโลกราช ต่อมาพม่าเข้ามารุกรานยังอาณาจักรล้านนาของไทย ทำให้บ้านเมืองเสียหาย ประชาราษฎรเดือดร้อน หนีกันกระจัดกระจาย ทำให้วัดเป็นวัดร้าง จนกระทั่งพระเจ้ากาวิละกู้อิสรภาพคืนมา และได้ปราบดาภิเษกเป็นเจ้าเมืองเจียงใหม่ ต่อมาได้ยกทัพไปตีเจียงแสน และได้กวาดต้อนเจ้าเจียงแสนมา และแต่งตั้งให้พญาชมพูเป็นหัวหน้าราษฎรเจียงแสนที่ต้อนมา ไปอยู่ที่บริเวณบ้านยางเนิ้ง หรืออำเภอสารภีในปัจจุบัน จึงหักร้างทางพงสร้างบ้านแปลงเฮือนตั้งถิ่นฐานจนพบวัดร้างสองวัด จึงทำการบูรณะและตั้งชื่อใหม่ คือวัดทางเหนือ ชื่อวัดว่าพญาชมพู ส่วนวัดทางใต้ เป็นชัยภูมิที่ดี เพราะเป็นดอนเป็นเนินสูง จึงตั้งชื่อวัดว่าศรีดอนมูล วัดนี้เลยใช้ชื่อวัดศรีดอนมูลตั้งแต่นั้นมาครับ ตามประวัติตามตำราสืบค้นมา เจ้าอาวาสองค์แรกของวัด คือครูบาธรรมลังกา จนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ พระภิกษุคำมูลสิทธิโก เป็นเจ้าอาวาสได้ก่อสร้างวิหารสำหรับใช้ประกอบพิธีทางศาสนา สำหรับพุทธศาสนิกชน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พระภิกษุพัฒน์ ภุสสิธัมโม หรือครูบาพัฒน์ เป็นเจ้าอาวาสคนต่อมาได้ทำการปฏิสังขรณ์เสนาสนสถานภายในวัด ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า สร้างโรงเรียนปริยัติธรรมเป็นอาคารสองชั้น จากนั้นก็ทำนุบำรุงสร้างถาวรวัตถุเรื่อยมา จนเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครูบาพัฒน์ได้ละสังขารมรณภาพลง และต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครูบาน้อย เตชะปัญโญ ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ใน อี พี นี้ทางรายการขออนุญาตนำเสนอ ชีวประวัติ ประวัติครูบาน้อย เตชะปัญโญ หรือท่านพระครูสิริสินสังวร ครูบาน้อย เตชะปัญโญ มีนามเดิมว่า ประสิทธิ์ก่องคำ ชื่อเล่นน้อย เป็นบุตรของพ่อคำก่องคำ และคุณแม่ตาคำก่องคำ เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ปีขาน มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันถึงสี่คน เมื่อแรกเกิด เด็กชายประสิทธิ์ก่องคำ มีสายรกพันรอบตัว ซึ่งตามความเชื่อของครูโบราณในภาคเหนือ ได้เล่ากันมาว่าจะได้บวชเป็นพระสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไป เด็กชายน้อยชอบติดตามคุณแม่ตาคำไปทำบุญที่วัดในวันพระเสมอ เวลาพระเทศน์เด็กชายน้อยสำรวมกายวาจาใจ ตั้งใจฟังพระเทศน์อย่างใจจดใจจ่อ เมื่อต่อมาได้อายุเจ็ดขวบ คุณแม่ตาคำก่องคำได้นำฝากเป็นเด็กวัดเพื่อเรียนหนังสือกับครูบาพัด ณ วัดศรีดอนมูล ซึ่งในสมัยนั้นครูบาพัดเป็นพระที่มีความสามารถทางคาถาอาคมอยู่ยงคงกระพันและรักษาผู้ป่วยด้วยยาสมุนไพรจนมีชื่อเสียงโด่งดังในจังหวัดเจียงใหม่ เด็กชายน้อยได้รับการพร่ำสอนในเรื่องของธรรมะ อักขระภาษาล้านนาจากครูบาพัด ซึ่งขณะที่เป็นเด็กวัด เด็กชายน้อยก็ยังศึกษาเล่าเรียนหนังสือตามหลักสูตร จนได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อวันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด โดยมีครูบาอินแก้ว วัดกูเสืออำเภอสารภี เป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากศึกษาเรื่องพระพุทธศาสนาอยู่นาน เณรน้อยสอบได้นักธรรมชั้นตรีโทเอก ซึ่งขณะนั้นนับเป็นการศึกษาสูงสุดในการเรียนของโรงเรียนนักธรรมวัดศรีดอนมูล ต่อไปในระดับปริญญาธรรม ณ สำนักเรียนวัดบุพาราม อำเภอเมืองเชียงใหม่ และเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อายุพรรษาของท่านครูบา ครบอุปสมบทพอดี จึงอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ พระอุโบสถวัดพญาชมพู โดยมีพระครูพุทธาทิตยวงศ์ หรือครูบาอุ่นเรือน วัดป่าแคโยง เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาว่าเตชะปัญโย อันมีความหมายว่าผู้มีปัญญาเป็นเดช ครูบาน้อยสนใจในเรื่องของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอยู่เสมอ ทั้งศึกษาจากหลวงพ่อครูบาพัด และศึกษาจากหนังสือที่ผู้รู้ต่างๆในสมัยนั้น เรื่องของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่โด่งดังที่สุดในภาคเหนือ คือพระพุทธบาทตากผ้า อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน โดยมีหลวงพ่อครูบาพรหมมา เป็นพระวิปัสสนาจารย์ผู้ถ่ายทอด จนถึงทุกวันนี้ครูบาน้อยก็ยังยึดปฏิบัติของครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นแบบอย่างเช่นกัน ทุกด้านบอกเป็นว่าเป็นการคล้องตนคล้องตัว การเป็นนักพัฒนา และการฉันอาหารมังสวิรัติเป็นต้น ครูบาน้อยยังมีอาจารย์ที่เป็นฆราวาสเพียงคนเดียวคือ ครูสลากุงมา บ้านดอยสะเก็ด อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งได้หลบหนีจากเมืองเจียงตุงประเทศพม่า ท่านได้ถ่ายทอดวิชาโหราศาสตร์ และตำราการปรุงยาสมุนไพรโบราณ ตามแบบไทยโบราณและแบบพม่าตัวครับ รวมทั้งการทำเครื่องรางของขลัง ทำเทียนชนิดต่างๆ เพื่อใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา สืบชะตา สะเดาะเคราะห์ ปัจจุบันนี้ครูบาน้อยได้สืบสานวิชาความรู้ของพระอาจารย์ทั้งหมดที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้มาโดยตลอด บ่ว่าจะเป็นการประพรมน้ำมนต์ ทำตะกรุด ทำเทียนสะเดาะเคราะห์ การปลุกเสกดูฤกษ์ยามต่างๆ การปรุงยาสมุนไพร รวมทั้งสืบสานรักษาประเพณีไทย และเป็นนักพัฒนา ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สร้างศาสนสถานที่ยิ่งใหญ่สวยงามอลังการ อยากให้ชาว Where is Where Where ทุกท่านได้มาสัมผัสณวัดศรีดอนมูลอำเภอสารภีสักครั้งหนึ่งครับ ได้มาชมพระวิหารและเจดีย์ที่มีศิลปะวัฒนธรรม การสร้างแบบล้านนา อยากให้ทุกๆท่านมาชมความสวยงามณที่วัดศรีดอนมูลครับ หากใครชอบอกชอบใจ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งขอขอบคุณครับ